สวยงามมากเลยท่านี้
อาขากว้างๆเลยนะคะ
ขอ ขอแบบอีกครึ่งนึงเนี่ยหันหลังได้ไหมครับดูละดูลายตูดนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออไม่ได้คราวที่แล้วบอกตูดมีคนโกรธบอก ขอดูก้นนิดนึง
<laughs> สามีชอบดูตูดเมียเหลือเกินค่ะ
อ่ะอีกครึ่งนึงข้างหลังครับ
วันนี้เราจะมา burn กันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เล่นขากันด้วยนะคะท่าแรกก็จะเป็น butt kick warm warm กันก่อนนะคะ
อ่ะ warm warm ก่อนนะเดี๋ยวเรา warm กันสามท่าท่าแรกเป็นงี้เลย
อ่า
นะคือดูก็
อ่า
เอามือไว้
พร้อมกันไหมคะ
จากข้างจากข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ททีละคนเนี่ยนะเป็นอย่างนี้
หรือว่าไง อ่าได้ค่ะ
โอเคไหมอ่ะโค้ชใส่ก่อนเดี๋ยวจับจับเวลาให้
ได้เลย อ่า อย่างนี้นะคะ อ่า
ขอด้านหน้าดีกว่าจ้ะ หันหน้า
ได้เลย
ไม่ใช่แบบหันหน้ามาทางนี้น่ะ
อ่า โอเค
เออโอเคพร้อมไหมจับเวลา
พร้อมค่ะ
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตจับเวลานะครับ เราจะใช้ประมาณสามสิบวิในการเริ่มต้น พร้อมแล้วไป้าย
อ่า ของโค้ชแซใช้มือแตะอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบกลัวเจ็บหน้าอกก็เอามือกุมหน้าอกอย่างนี้ได้นะคะ
อ่า ไม่เราความแข็งแรงของหัวใจและปอดไง
เออ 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 เออ
หนักไหมอะ
เออ
ปอดแข็งแรงอะหนักไหม
มันใหญ่มากก็ไม่ดีนะคะโค้ชว่า
ยี่สิบวิแล้วครับใกล้ละใกล้ครบละ สามสิบวิครบครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวนี้มากดนะ
บอกเลยว่า heart rate
คือ แค่ สามสิบวิก็ก็เหนื่อย แล้วนี่เรา warm อยู่นะเราช่วง
heart rate ขึ้นเลยค่ะโอเค
warm อยู่เดี๋ยวโค้ชแจ็คทำหนึ่งนาทีนะครับอ่าโค้ชทรายดูหน้ากล้องแล้วก็จับเวลาให้ด้วยนะใครที่แบบอยากทำหนึ่งนาทีเนี่ย
ค่ะ
จับตามเลยนะครับ อ่ะ กดนะ
อ่า เริ่มเลยค่ะ ค่ะใครนะคะ ไม่ได้ไปไหน นะคะ work from home นะคะทำตามเลยค่ะ ใครทำตามบอกเลยนะคะ มาสนุกสนุกกันค่ะ
ดูเวลาให้ด้วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะคะ ช้าๆก่อน warm up warm up ยี่สิบนาที เอ้ยวิแล้วค่ะ แค่ยี่สิบเอเองค่ะ <laughs> อ่า
ถ้าใครเหนื่อยก็ ทำอย่างนี้ได้ครับแบบนี้ ทำเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆให้ครบหนึ่งนาที
ใช่ใคร ใครมีปัญหาเข่าเราไม่ต้องกระโดดนะคะ เราใช้ยืดเส้นแบบนี้เอา อ่า สี่สิบวิแล้วค่ะ อ่า มา warm up ไปด้วยโค้ชทราย สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาครบแล้วค่ะโอเค
โอเค
ท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็น step warm up อยู่เหมือนเดิมนะคะ
โอ้บอกแล้วบอกโอ้บอกเหนื่อยใช้ได้นะแค่วอร์ม
ท่าอย่างนี้นะคะ เหมือนกระโดดตบแต่เราเป็นอ้าขาไป เพราะเราเป็นอ่า warm up นะคะ
อันนี้จัดแล้วใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะ โอเค
สามสองหนึ่งไป
มาทำกันค่ะ
ผู้ผู้หญิงทำสามสิบวิเนาะ
วันนี้ฝนอ่าอากาศอ้าวเลยค่ะ มันร้อนแบบอ้าวๆ มา ซ้าย ขวา เออ ซ้าย ขวาค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา กี่วิแล้วคะ
ใกล้แล้วครับครบแล้ว
เย่
โอเคตอนนี้มีเข้ามาใหม่นะครับมี
เออ
คุณจันทนาบอกน่ารักจังพี่
ขอบคุณค่ะ
คุณสมศรีบอกชอบหุ่นมากๆคุณ
ขอบคุณนะคะ
เกต สุนีบอกคุณดีมากๆค่ะคุณออนอินสวัสดีค่ะชัดค่ะคุณออนิชา
หิว
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกคุณเอมมี่บอกสวัสดีค่ะยอดเยี่ยมเลย ใครที่แบบเอ่อทักทายกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอให้รวยๆนะครับ อ่ะ
จ้า ใครกดไลค์กดแชร์ทั้งวันนี้ขอให้รวยให้ถูกหวยเลยนะจ๊ะ
ทำมั่ง จับเวลาหน่อยจ้ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็ control หน้ากล้องด้วยนะ
จ้า อ้าวป๊าป๊าหนึ่ง reset ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะเริ่มค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ คุณโอ้ยคุณวันนี้บอกทำตามอยู่สุดยอดเลย เป็นไงบ้าง ทำต่อยาวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอมมี่นะคะ คุณออนิชาบอกเข้ามาดูครั้งแรกขอบคุณค่ะ แล้วฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครเข้ามาครั้งแรกนะคะ มาดูคู่ผัวเมียวัยสี่สิบห้า <laughs> นะคะ ก็สามารถ fit and firm กันได้นะคะ มา มาเร็วค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจแล้วก็กดไลค์นะคะ อ่าห้าสิบวิแล้วค่ะ คุณจำลองบอกสวยหรอครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะ ใครเพิ่งเข้ามานะคะ หรือใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ถูกหวยแน่นอนนะคะ เดือนนี้นะคะ <laughs> ครบแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ โอเค
โอเค
อ่าท่าแรก
อ่ะวันนี้เขาใส่เอาท่าอะไรมาฝากครับ
อ่าอ้าขากว้างๆนะคะ ให้ position กว้างเท่าที่เราสามารถกว้างได้นะคะ มือประสานกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย่อไปค่ะ เข่าไม่เกินปลายเท้านะคะ
สวย
อ่า นี่นะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ
โอ้โห สวยงามมากเลยท่านี้
อาขากว้างๆเลยนะคะ
ขอ ขอแบบอีกครึ่งนึงเนี่ยหันหลังได้ไหมครับดูละดูลายตูดนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออไม่ได้คราวที่แล้วบอกตูดมีคนโกรธบอก ขอดูก้นนิดนึง
<laughs> สามีชอบดูตูดเมียเหลือเกินค่ะ
อ่ะอีกครึ่งนึงข้างหลังครับ
อ่าอาขากว้างๆนะคะ
สวยครับ จัดไปครับ จังหวะลงมาครับ อ่าสวยครับเห็นไหมเห็นตรงนี้นะฮะ ลงมาครับ ตรงนี้นะครับอ่า น้ำหนักจะทิ้งลงมาใช้น้ำหนักของร่างกาย ถ้าย่อมากๆไม่ไหวก็ย่อประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชแจ็คทำแบบ ย่อลึกๆให้ดูนะฮะ
โอเค
โอเคเป็นไง
ใครย่อลึกไม่ได้ก็ย่อเบาๆพอค่ะ เพราะว่าบางคนเส้นตึงนะ บางคนปวดเข่านะคะเอาเบา
คุณมอมแมมบอกว่าเพิ่งติดตามครั้งแรกนะคะชอบมากค่ะ
ๆ ขอบคุณค่ะ กด love กด love เลยค่ะ
คุณสุโหอันนี้อ่านยากมากเลยอะ
<laughs>
สุคนชื่นหรือเปล่าครับชอบดูออกกำลังกายค่ะแล้วก็คุณมอมแมมบอกแชร์เก็บไว้ดูอ่ะทำมั่ง
ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ไว้เลยนะคะ จะได้ save เก็บไปดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมทำด้านหลัง
อ่า โค้ชแจ็คจะโชว์ก้นมากนี่บอกเลยว่าก้นนางสวยกว่าผู้หญิงเลยนะบอกเลย เป็นก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย เป็นก้อนลูกๆเลยเนี่ย <laughs> จัดไปนะคะใครอยากก้นสวยค่ะเรียวจัดท่านี้เลยนะคะ ที่สำคัญอ้าขากว้างๆนะ ไม่งั้นตอนย่อเนี่ยค่ะ เข่ามันจะทิ่มไปข้างหน้าอย่างนี้ มันจะเจ็บเลยเนี่ย ลองทำดูนะ แค่คุณทำแค่เนี้ย เข่าทิ่มไปหน้าด้านหน้าแล้วน้ำหนักมันทิ้งไปเนี่ย แค่ครั้งสองครั้งก็ปวดเลยนะคะ ต้องให้ถูกท่าเป๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณธีรดา อ่า น้องเปียวขอบคุณนะคะ มา น้องเปียวเอาฟิตกันมา
ด้านหน้าบ้าง
อ่า ด้านหน้า ระวังซิปแตกนะคะ อ่า ซิปปะปาเริ่มจะแยกออกจากกันแล้ว
โอ้ระแวงเลยเนี่ย
โอกาสของเราได้แซวสามีค่ะ <laughs> นางเสียความมั่นใจไปเลย
อย่านะของฉันมันใหญ่นะบอกให้
<laughs> โอ้ยคุณเตยดวงใจดูประจำ love love นะคะ ขอบคุณค่ะ ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องกดแชร์นะคะ จะได้สวยนะคะ โอเค วันนี้ อ่า พรุ่งนี้วันแรงงานหยุดเนาะ ไม่รู้งวดนี้หวยออกวันไหน
ครบแล้
เย
วสิบห้าครั้งอ่ะแต่มือหน่อย
้เป็นไงบ้างคะ โอ้ย นี่ต้อง
ขาแทบแหก
<laughs> ขาแทบแหกใช่ แต่มันจะเป็นท่าที่ถูกไม่เจ็บเข่านะคะ
โอเคท่าที่สาม
ท่านี้อีกแล้วนะคะ ก็อ้าขากว้างๆนะคะ ตามโค้ชไซเลยนะขาด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ อยู่ข้างหน้า แล้วก็ย่อไป ถ้าใครยังสร้างสมดุลไม่ได้นะคะ ค่อยๆย่อไปก่อน จับเอวให้สร้างสมดุลได้ก่อนนะคะ อ่า เสร็จยกขึ้น แล้วก็เตะขึ้นมานิดนึงเอาแค่นิดเดียวนะคะ
อ๋อ ท่านี้
อ่า ท่านี้นะคะ
สวยมาก
ย่อนิดเดียวนะคะ สร้างสมดุลก่อนช้าๆก่อนแล้วก็เตะ ขาตอนเตะต้องพยายามให้ตรงเท่าที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ไหวก็ย่ออย่างนี้ได้นะคะเอาที่เราไหวนะคะค่อยๆยืดเส้นไปก่อนนะคะ
ไม่รู้ว่าหุ่นน่ากินก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแหละ
อย่ามาพูดเลยบอกจะกินจะกินแล้วก็ไม่กินเนี่ย
ปิดไลฟ์เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
คุณมอมแมมบอกหลงรักพี่ๆทั้งคู่แล้วนะคะโอ้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใครกินทุเรียนมั่งเนี่ย <laughs> มาเบิร์นออกกันนะ โค้ชก็มีจัดไปนะคะทุเรียนเมื่อวาน
สวยครับ
พอดีร้านแถวบ้านเขาทำอร่อย
ท่านี้ท่านี้ท่านี้จะยากนิดนึงนะแต่ว่าลองฝึกฝึกไปก่อนเนาะ ยากตอนที่ย่อลงไปมันจะเป็นแบบท่าลังเหมือนอยู่กับที่อะครับแล้วพอขึ้นมามันต้องแบบดีดไปข้างหลังแต่ไม่เป็นไรฝึกก่อน คนสวยหุ่นดีทำอะไรก็ไม่ผิด
โหนี่เพิ่งจะครบข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่ง
เออ เหรอ โอเคไปข้างหน้าหน่อยดิ เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอทำตามท่านี้ใช่ไหมเนี่ย
อย่างนี้
ตูดตูดจะเป็นลูกเลยอืม
ขาเป๋เลยเนี่ยขาไม่มีแรงเลย
สวยครับ เนี่ยจังหวะที่เรายกขึ้นมาตรงเนี้ยครับ ตูดมันจะขึ้นมาครับ ตรงเนี้ย ยกขึ้นมาเนี่ยยากคือแต่ถ้าเกิดขางอก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำทำไปเถอะ แต่ถ้าขาตึงได้ก็ดี เพราะว่าเป็นเป็นเป็นโค้ชเมียทำอะไรก็สวยไปหมดนะ
สำคัญคือรักษาสมดุลไม่ให้ล้ม
คุณมอมแมมบอกว่ากำลังทำตามอยู่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ปวดขามากค่ะ
<laughs>
ปวดไหม
เมื่อยมากกว่า
เมื่อยเมื่อย ปวดเมื่อยเลยครับท่านี้ เร็วๆหน่อย
โอเค
ครบไปไง
ท่านี้
อ่ะมาสัมภาษณ์หน่อยปวดตรงไหน
ท่านี้มันยากสุดแล้วเพราะตรงรักษาสมดุลนะเพราะมันจะแบบ
เมื่อยปวดตรงไหน ทำไมเวลาเล่นช่วงล่างแล้วนมใหญ่เพราะมันเกี่ยวกันไหมเราเล่นช่วงล่างแล้วแบบเออ
เอียง ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นมกับขากับตูดคนละ
ไม่เกี่ยว กูก็กูกูก็งงนะว่าคนอื่นเขาลดน้ำหนัก
คนละส่วนกันนะคะ
member มันลดว่านมหายอันนี้ลดน้ำหนักก็นมโตขึ้นเรื่อยๆเออแปลก
เราเรากระชับได้ค่ะเรากระชับได้ เป็นไงบ้างคะ
อย่างนี้ใช่ไหมหลังตรง
อ่าลง
ลงขึ้น ดีดไปข้างหลัง
ช้าช้าไม่ต้องเร่งเดี๋ยวล้มค่ะ
สอง
ทำไมหมวกสวยจังอ่านหน่อยค่ะขอบคุณค่ะอันนี้หมวกซื้อมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะของยี่ห้อนี้เลยโฆษณาต้องเข้าแล้วนะคะจริงๆซื้อมาสองใบให้คุณสามีใบเราใบแต่คุณสามีไม่ค่อยใส่เขาชอบใส่ไอเนี่ยค่ะหมวกก๊อฟเขา ซื้อได้นะช็อปนี้มีโค้ดว่ามันยังมีขายอยู่นะลองดูค่ะ
ท่านี้ยากอ่ะ ยากอ่ะ
อันนี้ซื้อในร้าน Adidas เลยค่ะ มีนะ ลองหาดูถ้าใครชอบนะคะ คุณปลายฝนฮะคุณปลายฝนบอกชอบหมวกอ่าจัดได้เลยนะ
เรียบร้อย
ข้างเขาข้างเดียวใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งครบข้างเดียวครับ
โอเค ตอนย่อเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะ มันมันจะเหมือนจะล้มอะค่ะ เราฉะนั้นเราเอาความกว้างพอดีพอดี ไม่ต้องเยอะไม่ต้องไม่ต้องน้อยเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราอ้าไม่กว้างปุ๊บเข่าเราทิ่มแน่นอนท่านี้นะคะ และอย่างนี้เลยค่ะ เตะไม่ต้องสูงนะคะ ให้มันตรงให้มันตรงพอดี หรือใครไม่มีไม่รู้จะเตะยังไงเนี่ย นึกถึงหน้าคุณสามีเอาไว้ค่ะ มันจะเตะได้สูงเลยนะคะ
โอ้โหเมื่อยมากอ่ะ
แอบจดก้นเมีย <laughs> นั่นแหละ เขาจะได้แต่อ่างตอนในไลฟ์เนี่ยแหละ <laughs> เหมือนเราเป็นต้น เหมือนเราก็ได้แต่อ่างเนี่ย โอ้โห ขุนพลก้นปอดจริงๆ คนนี้
โอ้
<laughs> มาสัมภาษณ์หน่อย เดินหนีเลย ท่านี้มันยากนะ มันเมื่อยค่ะ เมื่อย เมื่อย
บอกเลยท่าเมื่อกี้ครับปวดต้นขามาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จังหวะที่ดีดขึ้นไปอ่ะคือแบบปวดตูดเงี้ย
เนี่ยก้นได้แน่นอน ใครอยากก้นเด้งๆทำเลย ทำได้โค้ช confirm เพราะแต่ก่อนโค้ช ย้ำเลยว่าก้นห้อยมากออกบานเลยค่ะ
เนี่ยเชิญ ได้เลยครับอ่ะเชิญเชิญตรงนี้จ้ะก็
ค่ะ
กิจกรรมที่เราออกกำลังกายนะครับหาได้ใน กิจกรรม Weight Loss Challenge อ่ะจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วฉันเหนื่อยพักก่อน
อ่ะ อันนี้นะคะก็คือท่าออกกำลังกายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากกิจกรรมที่เราจัดกันเนี่ยแหละ Weight Loss Challenge นะคะ ก็หลายคนเลยที่ไม่ยังไม่ได้เป็น member อยากมีส่วนเอ่อมีกิจกรรมทำอะไรก็ได้ยุคโควิดนี้เราไม่อยากตัวแตกอะไรเงี้ยก็สามารถมาร่วม Weight Loss Challenge แข่งกันได้นะคะ เพราะว่ากำลังรับสมัครอยู่ถึงวันที่ เจ็ด แล้ววันที่ แปด เราจะแข่งขันนะคะ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบเอ็ด วัน สนุกสนุกไกลไปนะคะ เผื่อได้รางวัลนะคะ เพราะมีแจกรางวัลด้วยตั้งแต่ หนึ่งหมื่น นะคะ ยันมาถึง ห้าร้อย เลยนะคะโอเค
โอเคได้เลยตอนจบนะครับฝากไว้นะครับ ใครที่ยังไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะ
ใช่
เรามีเครื่องชั่งน้ำหนักไว้บริการสมาชิก
ใช่ค่ะเราจะมีพร้อมขายโปรแกรมเนาะเพราะว่า
เพราะอะไรครับเพราะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเข้าโปรแกรมไม่ยอมชั่งไปชั่งเซเว่น
ใช่ <laughs> มีหลายคนมาก คือเออไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักเนาะ แล้วก็แต่อันเนี้ยมันจะแตกต่างตรงของเซเอ่อของข้างนอกนิดนึง ตรงที่มันวัดน้ำได้นะคะ วัดมวลกล้ามเนื้อกระดูกได้นะคะ แคลอรี่ต่างๆได้เลยนะคะ
ได้เลยงั้นตอนนี้ก็ลองเอาไปฝึกดู นะ warm up แล้วก็จัดไป ท่าบริหารในเรื่องของกล้ามเนื้อ
อะไรแค่นี้หอบแล้วเหรอคุณสามี
มัดล่าง เอาต่ออีกเซตไหมเออเอามาอีกเซตเลยมา
อ่าได้เลยว่า <laughs> มา
อ่าจัดไปเลย
เดี๋ยวคนออกตามไม่ใช่โค้ชสายน้องแยงเพราะเห็นคุณบอมแบมแล้วก็มีคุณอนัญญาบอกว่าจัดเลยนะคะเพราะว่ากำลังทำตามอยู่เดี๋ยวขาดเตือขอดตอนมาโค้ชสายทำเลยแล้วกัน
มา จัดกันเลย
บัตรคลิกเหรอหรือว่าเอาท่าท่าแรกนั่นเลยท่าตั้งแต่แรกจับเวลา
ไม่อันนั้น warm up ไปแล้วเล่นกล้ามเนื้อเลยอ่า
อ่า warm up ไปแล้ว อ่าท่านี้นะ ท่านี้เลย
จัดไปครับ
โอเค
นี่เราเข้าสู่เซตที่สองนะเซตที่สอง
อ่า
จัดกันไปเลยสามเซตแหม
มา ออกทั้งทีแล้วมีเวลาแล้วคุณบอมแบมนะคะจัดเลยค่ะ
เยี่ยมครับ มีเข้าทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คุณ
สามเซตต่อเนื่องนะได้ผลแค่สามแค่สามท่าก็เบิร์นได้แล้วค่ะ
ทร คุณทร สวัสดีจ้า ครับคุณดวงใจบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
คุณปลายฝนบอกว่ารองเท้ากี่บาทคะกี่บาทคะรองเท้า
โอ้
จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ย่อลงไปลึกๆย่อลงไปลึกๆจำไม่ได้เพราะว่าเราจะซื้อตอนลดราคา
อาดิดาสเหมือนกันจำไม่ได้ หลายพันอยู่ ก็ซื้อคู่ของคุณสามีหรอของโค้ชซื้อคู่กันค่ะ มันมีโปรอยู่ตอนนั้นซื้อคู่หนึ่งแล้วมันอีกคู่หนึ่งคู่ถัดไปลด
แต่จำราคาไม่ได้เนาะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยซื้อซื้อสองคู่ค่ะ อ่าครบแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ
ตกแล้วประมาณสี่กว่าสี่พันกว่าบาทหรือห้าพันเนี่ยแหละ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว
ฉันทำด้านหลัง
เพราะว่าคู่ที่สองมันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อหันก้นใช่ไหม <laughs> โอ้ยเขาอยากโชว์ก้นอะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จะให้โชว์หำหรือยังไง
<laughs> อ๋ออ๋อรู้แล้วเมื่อกี้เราไปแซวเขาเราไปแซวเขาว่าหันหน้าแล้วซิปแตกอะไรเงี้ยซิปปีเขาเลยไม่กล้าละ <laughs> หมดความมั่นใจหันหลังให้ดีกว่า มา เมื่อกี้คุณวนันคุณบอมแบมแล้วมีท่านอีกท่านหนึ่งเนาะบอกว่าทำตาม ทำอะไรเอ่ยท่านอะไรนะถ้าลืมเรียกชื่อขออภัยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ โอ้ยคุณชีรดานี่เอง นะสุดสวยของเรา
ครบ
โอเค
เอามา ท่าที่สามครับท่าที่สาม
มา
มาแล้ววันนี้ คุณถา คุณถาคนเดิม
อ่าคุณถา
คนสวยคนเดิมมาแล้วนะครับ
คุณถาห้ามอยู่เฉยๆมาเร็ว work from home ใช่ไหม
ฉันว่าท่านี้จะน่าสนใจมากเลยถ้าแบบหันหน้าเข้ากล้องแล้วมาใกล้ๆหน่อยอ่ะ แล้วแบบมันจะเพิ่มความแข็งแรงของปอดมากเลยอ่ะ เออท่านี้
มาคุณถาห้ามห้ามอยู่เฉยๆห้ามขี้เกียจมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับพอ ฝึกกันไป ทีละข้างเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไหม ความความจริงท่านี้ยากนะความจริงท่านี้ยากนะ
มั่นใจเพราะว่ามัน balance ได้อยู่
ถ้าไม่ฝึกทีละข้างเนี่ยอาจจะ สับสนได้
ครบแล้วเซตที่สองเราจะเร็วนิดนึง
อ่ะ
อ่าข้างหน้าหรือข้างๆดี
ข้างหน้าไปเลยเออ
โอเค มา
มาเพราะว่าคอนเซปต์เราวันนี้คือ ความแข็งแรงของหัวใจและปอด
ออกกำลังกาย ใช่ให้ปอดเราแข็งแรง
ปอดแข็งแรงมากครับปอดใหญ่มาก พี่คุณทาบอกว่าโค้ชแจ็คหื่นตลอด
<laughs>
ใช่เลย
โอ้
เป็นผู้ชายเรามีอวัยวะสืบพันธุ์เราต้องหื่นนิดนึง
ตรงเกิน
สวยครับท่านี้
มาเลยสามเซตนะคะจัดกันเลย เตะข้างหลังเอาขายืดตรงๆนะคะ สุดท้ายแล้วเย้ครบแล้ว
โอเคแปะมือ
กินน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเหงื่อท่วมมากค่ะขนาดแดดไม่มีนะคะ คุณเขมนิดอ่าสวัสดีค่ะ น้องนกเองสวัสดีค่ะ เอ้ยน้องนกหรือพี่ไผ่ <laughs> ยอมแพ้ค่ะขอนั่งดูดีกว่าโค้ชคนสวยคุณมอมแมม อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำก่อนเนาะถ้าใครไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะทำเซตหนึ่งแล้วก็พักก่อนแล้วสามารถออกต่อได้นะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากได้ผลลัพธ์หรือว่ามีการ warm up การออกกำลังกายแบบนี้มาก่อนแล้วนะคะจัดไปเลยสามเซตต่อเนื่องเนี่ยแค่สองเซตเหงื่อท่วมแล้ว <laughs> ปกติคนเป็นคนออกเหงื่อออกไม่เยอะนะคะแต่วันนี้ท่วมเลยค่ะ เออ
นี่เก่งเก่งหน้าท้องตลอดเลยนะครับ
ใช่ใช่ถ้าอยากได้ร่องด้วยนะคะหรือลีนหน้าท้องนะคะต้องเก่ง
ลองหน้าอกกันเหรอ
เก่งหน้าเก่งหน้าท้องขมิบก้นให้ได้นะคะก้นก็จะเด้งนะคะ
แล้วถ้าอยากได้ร่องหน้าอกทำไงอ่ะ
ให้ห้องร่องหน้าอกไปกินอกร่องค่ะ <laughs> เขาไม่อยากได้ร่องหน้าอกสิเขาอยากได้แบบหน้าอกชิดไม่มีร่องนะ
สิบเอ็ดแล้ว
สองแชร์แล้วค่ะโอ้โหน่ารักมากจุ๊บจุ๊บค่ะน้องแมมแมมนะคะ ไม่รู้น้องหรืออะไรถ้าเรียกผิดขออภัยนะคะ
ครบแล้ว
ว้าว
โอ้ย
มามา อันนี้สามท่าแล้วเนาะ
เหลือเซตที่สาม
เซตที่สามท่านี้เหรอ
ใช่สองท่าเนี้ย
อืมโอเคมา
เอาหันตูดดิ
เอา
เอ้ย ลงเยอะๆเลยนั่นแหละครับ นี่แหละ เวลาลงเยอะๆนะครับก้นมาครับท่านี้ เวลาที่เราออกกำลังกายแบบ เสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมัน มันก็หัวใจเต้นแรงเหมือนกันนะ ยิ่งถ้าคนตัวหนักๆนะ หัวใจจะเต้นแรงขึ้นมากนะ แต่ถ้าจะเอา แบบ เพิ่มความแข็งแรงของหัวใจและปอดจริงๆต้องไปวิ่งเลยนะ โค้ชทรายถนัดไหมเรื่องวิ่ง
ตอนนี้ไม่ถนัดค่ะ
ไป
แต่ก่อนนักวิ่งแต่ตอนนี้ไม่ถนัดเพราะว่า ตอนคลอดลูกแบบแพ้ยาทุกอย่างแคลเซียมกินไม่ได้กระดูกบางค่ะก็เลย
อ่า
ไม่เน้นกระโดด jumping มากนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม เนาะใครไม่มีพื้นที่ออกไปวิ่งก็นี่แหละ อยู่ในบ้าน
ใช่เราหาพื้นที่แค่เมตรเดียวเราออกกำลังกายได้แล้วนะคะไปค่ะป๊าป๊าอย่าอู้ค่ะ
อ่ารับผิดชอบหน้าเพจด้วย
ค่ะ โห เซตสามเหนื่อยค่ะเหนื่อยยอมรับเลย
ถ้าใครอยากได้เยอะๆก็นี่เลยครับ
มีลูกแล้วค่ะสองคนแล้ว พอพอแบบเราแพ้แพ้ท้องเยอะมากแล้วก็ ยาที่ต้องกินเนาะแคลเซียมยาบำรุงเลือดโฟเลตโฟเลตดีที่ไม่แพ้แต่แคลเซียมอะโค้ชอะตอนท้องกินไม่ได้เลยหมอเลยไม่ให้กินอะไรเลยสักอย่างเนาะตัวยา ก็เลยมีปัญหา สองท้องก็ฟันหลุดหมดเลย <laughs> ฟันกรามหักหมดเลยสองท้องหักคนละข้างคนละข้างแล้วก็กระดูกบางเลยค่ะ ตอนนี้ก็ต้อง save ตัวเองไว้นะคะ อ่ะ อ้าว
สิบเอ็ดละ
อ้าว ใช่ไหมเนี่ย นี่ advance มีการยกแขนด้วย ใครบอกว่าแกว่งแขนไม่เหนื่อยนะ ที่เขาบอกให้ผู้สูงอายุเดินแกว่งแขนเนี่ย ลองแกว่งดู รอบสมะรอบหมู่บ้านหรือรอบบ้านเนี่ยหลายๆรอบนะ เหนื่อยนะ ได้เหงื่อนะบอกเลย อ่าแต่ถ้าใคร
โอเค
dance แบบโค้ชทรายก็ยิ่งนะคะ
ครบแล้ว
ยิ่งเลยยิ่ง burn ได้ดีเลยค่ะ
สุดยอด
อ่าครบสามเซตแล้วใช่ไหม
อ่ะเหลืออีกท่าหนึ่งครับ
อ๋อเหลืออีกเซตหนึ่ง ไอ้ท่าเดียวท่าสุดท้าย
ใช่เลย
เลขสี่แล้วสมองเอ๋อแล้วค่ะ
คุณมอมแมมบอกว่ามีลูกแล้วหรือคะไม่น่าเชื่ออันนี้เธออ่านยังอันนี้อ่า
อ่านแล้วค่ะ
ทำไมครับหุ่นเหมือนยังไม่มีลูกอะครับอันนี้ นี่จัดจัดไปลูกลูกสองนะ จัดไปหลายแมตช์แล้วนะเนี่ย ถ้านับเป็น ถ้านับ
บ้ากามอีกแล้ว
โอ้จัดกันไปหลายแมตช์แล้วนะครับลูกสองนะครับ
ดีนะที่ทำหมันเนี่ย
สู้ๆเซตสุดท้ายแล้ว
เหนื่อยจริง
ท่านี่ท่าเหล่านี้นะครับ หาได้ในกิจกรรม Weight Loss Challenge ตอนนี้ อี พี อะไรแล้วนะ
สิบเจ็ดค่ะ
เฮ้ยสิบเจ็ดเพิ่งจบไปไหมเหรอ
อันนี้ทำอยู่กำลังจะจบแล้ว
อ่าสิบเจ็ดโอเค วันนี้เขามีด้วยนะตอนสองทุ่มอ่ะเขาจะไลฟ์สดเรื่องการรายงานตัว เพราะว่าพักหลังเนี่ยครับมีคนที่ รายงานตัวผิด ลดน้ำหนักได้เยอะแต่อดได้ตังค์น่าสงสารจริงๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้สองทุ่มนะครับใครที่ติดตามกันอย่าลืมไปดูไลฟ์สด ท่านี้ครับ ตูดเป็นลูกมาก เดี๋ยวเราจะเอาตูดมาให้ดู ขึ้นเป็นลูกจริงๆนะ เธอใส่ไม่เธอไม่ได้ใส่กางเกงนะ หมายถึงไม่ได้ใส่กางเกงแบบฟองน้ำอะไรเงี้ยนะ
ฮะ ไม่ไม่ค่ะเพียวๆเลย
ไขมันก็ไม่ได้ฉีดนะ
ไม่ฉีดค่ะ กินยาแคลเซียมยังแพ้ไขมันไม่ได้
เอาดีมา มามาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อยอ่ะโชว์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 สะโพกหน่อยครับ จะมาบอกให้เอามาใกล้ๆเลยนะตรงนี้มาตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันเมื่อกี้มันจะมันจะ
อะไรอ่ะ
คือมันจะเด้งขึ้น
ไปเลย สอบบีบก้นเมียอีกแล้วทำฟอร์มสาธิตให้แฟนเพจ อันนี้นะคะสามารถปั้นก้นได้จริงๆนะถ้าใครอยากมีก้นเด้งทำเลยนะคะมีหลายท่าเลยนะคะสำหรับขาก้นนะคะแล้วก็หน้าท้องสามารถดูย้อนหลังได้นะในเพจเนี่ยโค้ชเอามาให้ทำหลายท่าเลยเนี่ย ไม่มีก้นจริงๆ confirm มีลูกแล้วโอ้โห เป็นเหมือนไม้กระดานแบนแป๊ดค่ะแต่เนี้ยก้นเด้งได้เลยไม่ได้ใส่กางเกงในแบบที่เขารัดๆกันด้วยนะใส่กางเกงในซีทูนะอันเนี้ย ท่านี้ท่านี้เป็นไง <laughs> น้องมอมแมมทำท่านี้แล้วเป็นไงบอกหน่อยเร็ว เหนื่อยไหมท่านี้ท่านี้ยากสุดแล้วในสามท่าเนาะ
เราฝึกกัน วันละท่าสองท่าพอครับเอาให้คล่อง
คุณสรยาท่านี้เลยลดต้นขาที่เขาทำทั้งสองท่าเมื่อกี้นะคะแล้วก็ท่าลังเลยนะคะแล้วก็ท่าสควอชเลยสควอชก็นี่เลย อ่า ถ้าถือน้ำหนักนะคะ ถือดัมเบลหรือขวดน้ำมันจะยิ่งได้ผล แอ่นก้นไปด้านหลังเยอะๆ ตอนย่อนะคะ เข่าไม่ทิ่ม
ครบแล้ว